ตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นเทวทัตโตพระเทวทัตมันเตตวาคบคิด เตนะอาชาสตุนาสัตทิงกับด้วยพระเจ้าอาชาติศัตรูนั้น กตวากระทำปาปังความชั่ว ธนุกหับ สัตถุวทนัตถังธนุกหับ เปสนาทิโต ตั้งแต่การ ส่งนายขมังธนูไป วัฒนถังเพื่อปลงพระชนสัตถุของพระศาสดา อาทิเป็นต้น ยาวะจนกระทั่งสังฆเพทา จนกระทั่งถึงการทำลายสงฆ์ ปาวิสีเข้าไปปฐวิงสู่แผ่นดิน วุฒนะเยนะตามในที่กล่าวไว้แล้ว ราชาพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วตังประวัติงซึ่งความเป็นไปตังนั้นแล้ว จินเตตวา ทรงดำริแล้วอิติว่า ปฐวีแผ่นดิน คิรายะ พึงสูบมังปิแม้เรา กินจินุโข นะพึงสูบ นะแม้เราด้วยหรือหนอดังนี้ พีตะสิโต ทั้งหวาดกลัวทั้งสะดุ้งพีตะกลัวตะสินะครับ ตะสิโต หวาดกลัว ทั้งหวาดกลัวทั้งสะดุ้งณรัพติจึงไม่ได้รัชสุขังความสำราญในราชสมบัติณวินทติ ไม่ได้ประสบ อัสสาทาง ความโปร่งพระราชหฤทัยส ยนี ในการบรรทม ทรง กัมปมาโน ทรงกัมปมาโนวิจรติทรงเที่ยวหวาดหวั่น ทรงเที่ยวหวาดหวั่นอยู่ วิยะเปรียบเหมือนเปโตเปต กัมมกรณาทิกัมมกรณาภิตุนโน ที่ถูกเครื่องกรรมกร อภิตุนโนทิ่มแทงแล้ว หิก็โส อาชาสสตู ก็เท้าเธอ สมนุปัสสี นะพิจารณาอัตตานังพระองค์ นะวิยะ โดด นะครับอุปมาวิเศษณะนะ วิเศษณะของอัตตานังนะครับ วิยะนะ ดุจ ปัทวิยา คิริยมานังทุกตติยวิภัตติทุกแผ่นดิน สูบ วิยะดุจ นิขมนตัง นิขมันตัง ออกจากอวิจิชารายะ นะออกจากเปลว ชาระแปลว่าเปลวออกจากเปลวไฟในนรกอเวจี และดุจ และดุจนายเพชฌฆาต คาตเกนะนะครับนายเพชฌฆาต อุตตานกัง ให้นอน นิปชาเปตวา ให้นอนหงายนะครับอุตตานะแปลว่าหงายให้นอนหงาย ปัทวิยางบนแผ่นดินแล้ว อายะสูเรหิเอาเหลาเหล็ก โกติยมานาง ตอกอยู่ เตนะกรณีนะ ด้วยเหตุนั้น อัสสะ อาชาสัตตุนะอาชาสัตตุสะ เมื่อพระเจ้าอาชาสัตตุอาสะนั้น กัมปมานัสสะหวั่นไหวอยู่ อิวะนะครับตัวนี้ นะอิวะดุจ ปหตะกุกุตตสะนะกุกุตตสะดุจไก่ที่ถูกประหาร อวัฏฐานังนาโหสิ จึงไม่ได้ มีความสงบพระหฤทัยมุหุตังเพียงคู่หนึ่ง โส พระองค์หมายถึงเจ้าอาชาติศัตรูนะครับ โส อาชาติศัตรูพระเจ้าอาชาติศัตรูโสนั้นปสิตวะปสิตวา รวบนะครับ สัทธารังปสิตวาปัญหังจะปุชิตวาคมาเปตุกามโมปิ ถึงจะมีความประสงค์กามศัพท์ถึงจะมีความประสงค์ปสิตวา เข้าเฝ้าสัทธารังพระศาสดาและ ปุชิตวาทูลถามปัญหังปัญหา แล้วขมาเปตุง นะให้อดโทษ นะสโกติ ก็ไม่อาจอุปสังมิตุง นะจะเสด็จเข้าเฝ้าสัทธารังพระศาสดา อัตโน เพราะตายะนะครับ เพราะความที่แห่งพระองค์ เป็นผู้มีความอัตโนนะเพราะความที่แห่งพระองค์เป็นผู้มีความ ผิด มากหรือผิดมหันต์ก็ได้นะครับ ปุณณมีทิวเสในวันเพ็ญวันหนึ่งเอกสมิงวันหนึ่งโสเท้าเธอ ตัดถาม อีกตัวหนึ่งนะครับปุจิตัดถาม โกมารภัจนะชีวกังโกมารภัจจัง หมอชีวกโกมารภัจว่า เอตระหิบัดนี้พระกวาพระผู้มีพระเจ้าวสติประทับอยู่กถฐาเนในที่ไหนดังนี้ ชีวโกหมอชีวกอาหะ กราบทูลแล้วอิติว่า อัมพวนีในสวนมะม่วงอัมหากังของข้าพระองค์อิติดังนี้ กิระได้ยินว่าบุพเพในการก่อนชีวโกหมอชีวก กาเรตวา เอ่อสัมปาเปตวาเหตุกัตนะครับ สัมปา สัมปาเทตวา ได้ทำที่พักรติฐานะทิวาฐานะเรนะกุติมันดปาทีนิฐานานินะครับ นะได้ทำที่ฐานานี้ อันเป็นที่พัก กลางคืน นะที่พักกลางวัน ที่เล้น กุฏิ และมณฑป สัมปาทิตวาให้สำเร็จ และกาเรตวาคันธกุติง ให้นายช่างสร้างคันธกุฎีสัตถุของ สัตถุเพื่อพระศาสดา ตถาอัมพวนีในสวนมะม่วงนั้น การกัตวา ทำ อัมพะ อัมพวะนุยานัง ทำสวนมะม่วง พิมพิสาเรนะทินนางอันอันหรือว่าซึ่งพระเจ้า พิมพิสารทินนางพระราชทานแล้วอัตโนแก่ตน วิหารังให้เป็นวิหาร หรือว่าให้เป็นที่อยู่นะครับ นิยาเทสิมอบถวายแล้ว ตังวจนางคำนั้น ชีวเกนะอันหมอ ชีวก วุตตังกล่าวสันทายะหมายเอาเอตัง อัมพวนางขึ้นมานะครับหมายเอาสวนมะม่วงนั้น อัตถาครั้งนั้นราชาว่าพระราชา กตวากระทำชีวกังหมอชีวก มัคคนายกังให้เป็นคนนำทาง คันตวาเสด็จไปแล้วชีวิกรรม พระวนารามัง สู่ชีวกรรมพระนา พระวนาราม รัตติภาเค ในตอนกลางคืน ตถะ เหวะตถะหิเอวะนะครับตถางตถะหิเอวะ ในวันนั้นนั่นเอง วันทิตวาถวายบังคมสัทธารังพระศาสดากตวา จะตัวนี้นะครับและกตวากระทำอัญชริง อัญชรี ภิกขุสังฆสะแก่ภิกษุสงฆ์ นิสิโนมประทับนั่งเอกมันตังณส่วนข้างหนึ่ง ปุจิถามปัญหัง ถามปัญหา วุฒานเยเนวะ โดยในที่ ธรรมสังกาหจริเยนะโดยที่โดยในที่พระธรรมสังคาหกาจารย์ วุตตะกล่าวแล้วสามัญญพละสุตเตในสามัญญผลสูตรเอวะนั่นแหละ อัฏฐครั้งนั้นพระควาพระผู้มีพระเจ้า จินเตตวาทรงดำริแล้วอิติว่า อยังราชา อยังราชาพระราชานี้ ปัฏฐายะตั้งแต่ ปิตุ มาริตะการิโตการโตปัฏฐายะตั้งแต่หรือว่าจำเดิมก็ได้นะครับ ตั้งแต่เวลาที่ปลงพระชนพระบิดาแล้ว ณ ลปติไม่ได้นินทาง ไม่ได้ บรรทม รัตตินทิวัง ตลอดกลางวันและกลางคืนเลย หิด้วยว่า โสอชาตศัตรูพระเจ้าอชาตศัตรูโสนั้น นิมมิ นิมมิ ริตมัตเตสุ เยวะอักขีสุ เมื่อเพียงหรือว่าครั้นเมื่อตาเพียงสักว่าหลับลงนะครับ หรือว่าจะแปลรวมกันนะครับว่า แม้เพียงหลับพระเนตรลง อาสายะด้วยความหวังอิติว่า เราจักงีบ นะครับ นิทายิสามิเราจักงีบอิติ ดังนี้เอวะ เท่านั้น สติสตะอัพหโตวิยะ เป็นเหมือนถูกหอก เป็นเหมือนถูกหอกตั้งร้อยเล่ม นะทิ่มแทงกัทมาโนเยวะปพุชติแปลรวบกันนะครับ ก็ผวาตื่น นะก็ผวาตื่นค่ำควรอยู่เอวะนั่นแหละ อัชชะก็ นะอัปปนะก็อัชชะ ในวันนี้อายังราชาพระราชา อุปสังกมิตวา เข้ามาหา มังเรา อุปเนสติ จะเข้าถึง นิทางความหลับ รวบนะครับ อิมิสา เทศนายะสุตุสุตตการโตปถายะ จำเดิมแต่การที่ สดับเทศนายะ เทศนานี้ จะและกริสติจะกระทำสักการัง สักการะรัตนตยสะ แด่พระรัตนตรัย นามะ นามะธรรมดาว่า ปุถุชนิกะสัทธาสัมปันโนบุคโล บุคคล ผู้สมบูรณ์ด้วย นะบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธา อย่างปุถุชน สัทธิโส อิมินารัญญาสัทธิโส เช่นกับพระราชานี้ณเหสติ จักไม่มี อนึ่งเทศนาวสานี ในเวลาจบเทศนา พระองค์ ปฏิ ปฏิหะ ปฏิทะหิสติ จักดำรง ตีสุสรเนโสในสรณะสาม จะและล้มนะครับ ยสมาตัสมา เพราะเหตุนะครับ ล้ม เพราะเหตุที่เอสราชาพระราชานี่คโต ถึงติสรณังสรณะสาม ฉะนั้น พระองค์ นะครับโสอัสสตูนะครับพระองค์ บังเกิดนะครับ พระองค์จะบังเกิด ในโลหะกุมพีนะครับ ไอ้ประโยคนี้นะครับเป็นประโยคซ้อนกัน นะครับ ยัตตะยถาเอวังแต่มาแปลประโยคนี้ก่อนนะครับ ประโยคเอวังนี่นะ นะแปลอาบนะครับจากกิริยากุมภาคมาตวปัจจัยตัวแรกในประโยค เอวังนะครับ จากนิพพติตมา จากบังเกิดโลหะกุมพิยังในโลหะกุมพีแล้ว ปะตันโตตกไป อะโทในภายใต้ ปัตตวาถึง กุมพีตาราง พื้นหม้อ วสะสหเสหิ โดยการประมาณสามหมื่นปี คัจฉันโตอุทังผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาปุณะอีกแล้ว ปัตตวาถึงกุมพีมุขขัง ถึงปากแห่งหม้อ วสาสาเสหิ โดยการประมาณ สามหมื่น ปีแล้ว มุจจิสตินะจึงพ้น ครับ ยถาเอวังเปรียบเหมือนนะครับ นะล้มนะครับตัวนี้นะ ยถาเอวัง เปรียบเหมือน แล้วก็มาแปลประโยคยถานะครับ เปรียบเหมือนโกจิ ใครใครกตวาพึ่งนะครับแปลอาบกิริยามหาตวา กตวาพึ่ง กระทำปริสวะทัง การฆ่าบุรุษแล้ว มุจจยะ จึงพ้น ทันเดนะ จากอาชญา บุพมุทิมัตเตนะ เพียงสักว่าดอกไม้กำมือหนึ่งฉะนั้นนะครับ นะแล้วก็มาแปลที่เหลือนะครับนะที่ยังเหลือค้างไว้ก็คือนี่นะครับ เพราะนะตายะนะครับ มะมะศาสนาสะ มหัตตตายะ เพราะศาสนามะมะของเรา มหันตะเป็นศาสนาใหญ่ จะอันหนึ่ง โสอาชาสตู เจ้าอาชาสตูนั้น ปัจเจกพุทโธหุตวา แปลอ่านเหมือนกันนะครับจักเป็นปัจเจกพุทธเจ้า นามะพระนามว่า ชีวิตวิเศษโสพระนามว่าชีวิต วิเศษะ ปริภา ยิสติ ปรินิพพานอนาคเตในอนาคตการอิติ ดังนี้แล้ว ยตวาทรงทราบมหานิสังสัง อานิสงส์ใหญ่แล้วก็รวบนะครับ อิมังเตนะธัมมังสุตวารัปพิตพัง อันอันเท้าเธอเตนะตัวนี้ครับ อันอันท้าวเธอ คูอาลพิตพางอันอันพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ ลพิตพังพึงได้สุตวาเพราะฟัง ธัมมังพระธรรมอิมังนี้ พยากรโตเมื่อทรงพยากรณ์ ปัญหัง ปัญหา ตัสสะ ของพระองค์ เทเสสิ จึงแสดงสามัญญพละสุตตังสามัญญผลสูตร ศีลขะขันธวัคคีในศีลกะขันธกวรรค นะขันธวรรค เทศนาวสานีในการจบเทศนา ราชาพระราชา ปริหายิตวา เสื่อมแล้วโสตาปฏิภรโตจากโสดาบัน อุปชินนะมัคคุปนิสย ตา เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยแห่งมรรค อันเข้าไปตัดแล้ว อคัจฉิ จึงได้ถึงติสรณัง สรณะสามอันตะสันนิยาตะเนนะ ด้วยการทรงมอบพระองค์ หิก็สเจท่าว่า ปิตาพระบิดา เตนะ อชาสตุนา คา ติโต จัก ไม่ถูก นะพระองค์หรือว่าจะไม่ถูกพระเจ้าอชาตศัตรูนั้น นะปลงพระชน ไซ พระองค์ โสดาปันโน โสตาปันโน อภวิสะ จะได้เป็นโสดาบัน ตัสมิง อาวสานี อาสนีนะครับตัสมิงอาสนี ก็ต้องตัสมิงเยวะอาสนี ในที่ประทับตัสมิงนั้น เอวะเนเทปนะแต่ว่ามัคคะมัคคันตรายโย อันตรายแห่งมรรค ชาโตเกิดแล้ว อาสะแก่พระองค์ ปาปะมิตะสัง สักเคนะ เพราะการคุกคีด้วยปาปมิตร ราชาพระราชา คันตวาถึงสรณังถึงสรณะเอวัง ด้วยประการฉนี้แล้ว ประกาศเสตวาจึงทรงประกาศ อปราทังความผิด อัตนากตังอันอันพระองค์กระทำแล้วสมุขา เฉพาะพระพักตร์สัตถุของพระบรมศาสดา สัทธารังคมาเปตเปตวา ทรงยังพระบรมศาสดาคมาเปตวา ให้อดโทษแล้วอุทายะลุกขึ้นอาสนาจากอาสนะกตวากธรรมปทักขินัง ทำปทักษิณติคตงสามรอบ ปฏิทเปตวาทรงตั้ง อัญชริงอัญชลีศิละสิเหนือพระเศียร อภิมุขโขวะ ผินพระพักตร์ นะครับ หมายถึงว่า หันหน้านะครับนะผินพระพักตร์ สัตถุตรงต่อพระบรมศาสดาวะเทียว ปฏิกมิตวา ทรงดำเนินถอยหลังออกมา ยาวะ ตราบเท่าที่ ทัศนาวิสยา เท่าที่ทอดพระเนตรเห็น ตราบเท่าที่ทอดพระเนตร วันทิตวาถวายบังคมปัญจปฏิทิเตนะ ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ภูมิยางเหนือภาคพื้น ทัศนวิชหนัฏฐานี ในสถานที่ละการทอดพระเนตรแล้ว ปกามิ เสด็จหลีกไปแล้วอิติ ดังนี้แล สามัญญพละวันนายังอาชาสัตตุวัตถุ เรื่องพระเจ้าอาชาติศัตรู ใน อรรถกถาสามัญญผลสูตร นิธิตัง จบแล้ว